จังหวะนี้ตกต่อไม่รอแล้วนะจะได้ปลาเต็มละทุกคนวันนี้จะได้กินปลากันแบบว่า โอ้ย <laughs> What <laughs> เอ้ยได้ประตูรถยนต์มา <laughs> ดึงไม่ขึ้นนะว้าว <laughs> เดี๋ยวนะ What ได้แมวมาตัวนึงเอาแมวตกน้ำ แมวตกน้ำรีบช่วยแมวก่อน โอ้โหตกปลาได้แมว What นี่ชาติทำไมผมถึงได้รับร้องเรียนมาว่าคุณโยนพัสดุของข้างในมีความเสียหายคุณได้โยนจริงหรือเปล่า โยนจริงครับผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่ผมก็เลยโยนทุกชิ้นเลยครับแบบนี้ไม่ได้นะเพราะมันทำให้พัสดุมีความเสียหายเกิดขึ้นคุณจะต้องรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นเงินเดือนเดือนนี้ผมต้องหักเพื่อไปชดใช้ค่าเสียหายเข้าใจไหมแล้วเดือนนี้ผมจะได้เท่าไหร่ล่ะครับจากที่ผมประเมินคร่าวๆดูแล้วเนี่ยนะเดือนนี้คุณคงจะไม่ได้รับเงินเดือนหรอกเพราะว่าของมันเสียหายเยอะเลยแต่ไม่ต้องห่วงผมมีงานพิเศษให้แต่คราวหน้าก็อย่าไปโยนอีกล่ะรับทราบครับผมงานเข้าแล้วเจ้าชาติเอ้ยโลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าชาติอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่2แล้วนะฮะเจ้าชาตินี่แบบว่าเจอมรสุมแล้วทุกคนเพราะว่า part ที่แล้วเราไปโยนพัสดุไงทุกคนนะเราแบบว่าเกิดความเสียหายทุกชิ้นเลยนะฮะสวัสดีครับคุณเอกพล คุณเอกพลเอาของไป <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณเอกพลครับนะเจ้าชาติไม่รู้ไงเจ้าชาติก็เพิ่งเคยมาทำงานครั้งแรกนะครับผม <laughs> งานเข้าเจ้าชาติแล้วนะครับอ่ะวันนี้ส่งของเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับบ้านดีกว่าไปหาข้าวกินดีกว่านะครับผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับส่งของมาทั้งวันแล้วเหนื่อยเหนื่อยนะครับผมไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยดีกว่านะครับเดือนนี้คงจะไม่ได้เงินเดือนแล้วล่ะนะครับเราจะเอาเงินไหนจ่ายค่าบ้านวะเนี่ย สงสัยชาติต้องทำงานเพิ่มแล้วหรอมั้ง ไม่ไหวจะเคลียร์นะชาตินะ ใครที่แบบว่ากำลังเจอมรสุมอยู่นะครับก็ผมขอเป็นกำลังใจช่วยทุกคนนะครับเพราะว่าผมก็กำลังเจออยู่เหมือนกันนะครับไปหาเมียดีกว่านะครับผมดูซิว่าเมียจะทำกับข้าวอะไรให้เรากินบ้างนะครับ ไป กลับบ้านด้วย โอ้ย ชนหมาอุ้ยแต่ว่าหมาไม่ตายนะครับ โอ้โชคดีโชคดี ไอ้หนูเอ้ยเราก็มาซะเร็วด้วยเมื่อกี้ ชนหมาไปเต็มๆเลยนะทุกคนอ้าวเดี๋ยว ใครมาไอ้แจ็ค เฮ้ยแจ็คเพื่อน นายซื้อรถใหม่แล้วว่าทำไมรถมันจมอย่างนี้ล่ะ <laughs> เอาขึ้นมาแล้ว เฮ้ยแจ็ค โอ้เป็นไงวะเพื่อนไม่ได้เจอกันนานก็สบายดีนะว่าแต่แกสบายดีหรือเปล่าเพื่อนโอ้ฉันสบายดีมาเข้ามากินอะไรกันก่อนมากินข้าวกันมา นี่ผมมีโซฟารับแขกอยู่ตรงนี้เนี่ยครับผมมาเจ้าแจ็คมาเดี๋ยวนายนั่งรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปหาเมียก่อน เดี๋ยวถามเมียก่อนว่าเมียมีอะไรให้กินหรือเปล่า ที่รักจ๋า ที่รักจ๋าวันนี้ทำอะไรเขากินเหรอจ๊ะวันนี้หรอยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยนี่ก็เพิ่งเลิกงานมาเหมือนกันถ้าอยากกินอะไรล่ะถ้าก็ไม่รู้เหมือนกันละเมียจ๋า มากินข้าวข้างนอกกันไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวทำกับข้าวกินเองก็ได้เดี๋ยวไปถามแจ็คก่อนเอ้ยแจ็คอยากกินข้าวข้างนอกหรือเปล่า เอ้ยแจ็ค นายอยากกินข้าวข้างนอกไหมแจ็คโอ้ยฉันยังไงก็ได้นะว่าแต่วันนี้นายว่างไหมวะเพื่อนฉันจะพานายไปบนเขาอะบนเขาเขามี meeting รถกันไปเปล่าเฮ้ยไปอยากไปเดี๋ยวขออนุญาตไปขอเมียก่อนนะเดี๋ยวไปขอเมียก่อน <laughs> ไปขออนุญาตเมียก่อนนะครับผม เมียจ๋า เขาจะไป meeting รถกับเพื่อนน่ะเขาขอไป meeting รถกับเพื่อนได้เป้าได้สิแต่อย่ากลับดึกนะต้องกลับก่อนเที่ยงคืนโอเคไหมวิได้เลยที่รักขอบคุณมากขอบคุณมากงั้นเขาไปก่อนนะก่อนเที่ยงคืนนะถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วก็ตายแน่ได้เลยจ้ะที่รักไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ <laughs> เฮ้ยแจ็คไปเที่ยวกันดีกว่าไปเดี๋ยวฉันจะพานายไปเที่ยวนะ มาขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย รับรองว่านายจะต้องถูกใจแน่นอนนะข้างบนนั้นมีคนเยอะมากนะครับนี่โอ้โหเสียงรถ อือหือ อือหือเสียงรถ หวานมากทุกคนหวานมาก นี่เลยครับโรตารี่โอ้โห เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดทุกคน เครื่องแรงมากเครื่องแรงมากเดี๋ยวผมขอปักหมุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปบนเขากันนะครับผมโหระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะจริงๆนะแต่ว่า GPS มันเหมือนจะไม่ทำงานทุกคนเพราะว่า map ที่ผมลงมันเป็น map add-on นะครับงั้นเราปักไว้ตรงนี้น่าจะเฟี้ยวฟ้าวที่สุดนะครับผม ปักไว้ตรงนี้ โอเคไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เอ้ยเพื่อนรถนายทำไมเจ๋งจังเลยวะคันนี้มันรุ่นอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เหรออันนี้ Mazda RX-7 รู้จักเปล่าโรตารี่ในตำนานนะเพื่อน เครื่องยนต์โรตารี่เพื่อน นายรู้จักไหม เฮ้ยฉันไม่ค่อยรู้จักหรอกเรื่องเครื่องยนต์อะไรเนี่ย ว่าแต่มันวิ่งได้เท่าไหร่วะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันซื้อมือสองมา รู้สึกว่าที่นี่รถไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ เราจะต้องออกซ้ายนะครับผม ออกซ้ายตรงนี้ใช่ไหม เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปิดไฟเลี้ยวก่อน นี่ไฟเลี้ยวก็มีนะ ไฟเลี้ยวก็มีแต่ว่า มันไม่ค่อยแจ่มไม่ใช่แหละ โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยทุกคน ผมชอบเสียงรถมากเลยว่ะเสียงรถมันเร้าใจดีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เหยียบได้เท่าไหร่นะครับผม ผมว่าน่าจะไม่เกิน200อ่ะเพราะว่ามันเป็นรถเดิมเนาะ เดี๋ยวถ้าไปแต่งน่าจะแรงอยู่นะครับ ไหนขอเหยียบหน่อยดิ มาทางด่วนแล้วขอเหยียบหน่อยฮึบ เหยียบไปครับจังหวะนี้130แล้วครับ140แล้วครับ โอ้ย150แล้ว รู้สึกว่ารถเราจะมี5เกียร์เนี่ยครับผม เกือบชนเขาไปแล้ว มี5เกียร์มี5เกียร์ทุกคน แต่ว่ารถเดิมไง รถเรามันยังเป็นรถเดิมอยู่มันยังไม่แรงเท่าไหร่ใช่ไหมช่าง เดี๋ยวฉันเก็บตังค์เอาไปแต่งนะรับรองว่ามันแน่นอน เหยียบทีนี่แบบว่า พุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ แต่รถเดิมวิ่งแบบนี้ก็ผมก็ถือว่าแรงอยู่นะ แรงพอสมควรโอ้โหแต่ว่า ทางอุ้ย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  นี่ขนาดแบบ กะว่าจะไม่ชนแล้วนะยังชนอีกนี่มันยามาตั้มของแท้ โอ้โหทุกคนรถเยอะมาก <laughs> นี่มันวันหยุดสุดหรรษาหรือไงเนี่ยรถเยอะมากครับบนถนน เยอะจริงอะไรจริง ว่าไปทางไปบนเขานี่ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวจะไปทางนี้ทุกคน ออกขวาไปนะครับนี่เราก็จะไปเจอเขาอากินะนะครับผมข้างบนนี้เลยนะฮะ เอาเรื่องจะจัดนะครับผมแล้วก็พอมาเขาอากินะปุ๊บเนี่ยมันจะมีเลนเปลี่ยนแบบนี้นะครับ พูดง่ายก็คือเราจะวิ่งซ้ายนั่นเองนะครับผมเราจะไม่วิ่งขวาแล้ว เหมือนไปญี่ปุ่นเลยไหม <laughs> เหมือนอยู่โซนเอเชียเลยนะครับผมจังหวะนี้ เอาไป นี่จะพาเที่ยวบนเขาครับ นี่ขับรถเล่นบนเขากัน แตง วาย <laughs> เกือบไปแล้ว แล้วทำไมขับรถส่ายจังอะ ขับไม่ค่อยเก่งครับทุกคน แต่เจ้าแจ็คก็เป็นมือใหม่หัดซิ่งนะ ยังขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ยนี่ถ้าเกิดว่าขับเก่งนะตรงนี้นี่จะดิฟโชว์แล้วเนี่ย นี่เขาอากินะทุกคน ที่ว่าไออีไปถงมาส่งเต้าหู้อ่ะนี่แหละเขานี้เลยนะครับผมชอบแบ็คไฟว่ะ เพราะตดอ่ะบุบระบุบระเนี่ย <laughs> รถเดิมจริงปะเนี่ย ทำไมจูน anti-lag มาบูบะบูบะขนาดนี้ แรงจัดแรงจัด บนเขาก็ ตอนนี้กลางคืนแล้วนะ ก็จะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ นี่บูบระบูบระ บูบะบูบะโอ้โห เสียวอยู่เหมือนกันนะ เสียวแบบขับอยู่แล้วมีรถสวนมาอะไรเงี้ย ชนกันตุ้มเลยทีเดียวจบข่าวเลยนี่นะครับเขาอากินะนะครับผมที่ว่า ฮาคุมิมาส่งเต้าหู้นั่นไงนี่ไงนี่ไงผมกำลังบอกอยู่ว่าถ้ามีรถสวนมานี่อันตรายอยู่นะ เราต้องเบาๆ เบาๆหน่อยเพราะว่า โค้งมันอันตรายนะครับ นี่โหเจอรถคันใหญ่ๆมานี่คือ มันกินเลนด้วยอ่ะเห็นไหม <laughs> เฮ้ยตรงนี้แซงเลยแล้วกันไอ้รถเราแรงไงแซงได้หมด อ้าว อะไรวะเนี่ย เอ้า เกมเด้งเฉย <laughs> อะไรวะ ตำนานจัดๆนี่แจ็คนายช่วย drift ให้ฉันดูหน่อยได้ไหมได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาเดี๋ยวคอยดูโค้งนี้นะฉันจะ drift ให้ดูจังหวะนี้ดึงเบรกเลย โอ้ย เฉียดไปนิดเดียวเกือบไปแล้วไฟหน้า ฉันเพิ่งจะหัดแต่เพื่อนนายต้องเข้าใจนะว่ามือใหม่หัดขับอย่างฉันนี่ก็ต้องฝึกนานหน่อยนะ เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนแบบนี้นายก็เก่งแค่นี้นายก็เก่งสุดยอดแล้วเฮ้ยไม่ต้องชมฉันขนาดนั้นก็ได้นะเพื่อนนะนี่มาถึงแล้วชาติ นี่มาดู meeting รถกันดีกว่านะครับผมนี่ คนเยอะมากทุกคน มีรถเพียบเลยนะครับผมจังหวะนี้AE86 ก็มาทุกคนนะเอาเรื่องจัดมี R32 ด้วยมี RX7 ด้วยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ๊ะ ลองไปดูซิว่าเขาทำอะไรกัน โทษนะครับคันนี้จูนมากี่แรงม้าครับอ๋อคันนี้เหรอคันนี้ไม่แรงหรอกคันนี้300ม้าเท่านั้นเองมันไม่สำคัญหรอกว่าอะไรอยู่ในห้องเครื่องมันสำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่านะน้องโอ้ย300ม้าก็ถือว่าแรงอยู่นะพี่เฮ้ยน้องเด็กใหม่แล้ววะสวัสดีครับผมเด็กใหม่ครับผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเฮ้ยเป็นเด็กใหม่ก็ต้องรู้นะว่าที่เนี่ยเกิดว่าใครเป็นเด็กใหม่จะต้องมีการรับน้องหรือเปล่ารับยังไงอ่ะพี่ก็ง่ายๆนะแค่มาเดิมพันแข่งรถกับพี่แค่นั้นเองสนใจหรือเปล่าน้องแต่ว่าผมก็ขับรถไม่ค่อยเก่งเลยพี่ครับเฮ้ยอะไรวะ แค่นี้เองป๊อตเหรอวะโอ้มาว่าเราป๊อตแบบนี้อ้าวแข่งก็แข่งพี่เดิมพันเท่าไหร่อ่ะเอาสัก10,000ไหม10,000มันน้อยไป อย่างน้อยต้อง100,000โอเคพี่100,000ก็100,000คนอย่างผมไม่ป๊อตอยู่แล้วเฮ้ยแจ็คใจเย็นก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนตั้ง100,000เลยนะวุ้ยเจอฝีมือฉันสิว่าเพื่อนว่าแต่รถพี่อะรุ่นอะไรเหรอรถพี่เหรอ R32 บ้านๆเองจูนมาแค่450ม้าโอ้โห450ม้า เวละกูเอาไงดีว่าชาติก็บอกแล้วว่าใจเย็นๆแล้วดันไปรับปากเขาแล้วด้วยไม่แข่งเดี๋ยวโดนตีนแน่เลยเอาเป็นว่าฉันจะต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะเพื่อน มึงนี่นะห่วงแค่ตัวเอง รถคันหลังตามมาแล้วนะเว้ยเอาไงดีวะ กูก็คิดอยู่เนี่ย นั่งเงียบๆหน่อยกูใช้สมาธิ เฮ้ยเพื่อนระวังข้างหน้าข้างหน้าระวังระวังเฮ้
อะไรอะไรข้างหน้าอะไรข้างหน้าอะไรไปไป
ย
โอ้ไอชาติกูบอกให้มึงนั่งเฉยๆมึงดันเสียงดังอ่ะกูตกใจเสียงมึง ไงล่ะบอกให้มาส่งก็มาส่งตรงเวลาเป๊ะ
โอ้ ไอ้แจ็ค วันหน้าฉันจะไม่ไปกับแกแล้ว
ปะโถมึงแค่เมารถแล้วอ้วกแตกแต่หน้ารถกูแหกเมียกระทืบกูไส้แตกหนักกว่ามึงอีก ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
เฮ้ยแจ็คนายตกปลายังไงนายไม่ใช้เบ็ดวะ
นายไม่รู้อะไรซะละเนี่ยมันเบ็ดบลูทูธรู้จักเปล่าเนี่ยฉันหมุนอยู่เนี่ยเห็นไหมหมุนอยู่เนี่ยมันเป็นบลูทูธเนี่ย เดี๋ยวปลาก็มากินเหยื่อคอยดูสิ
เฮ้ยมันมีเบ็ดบลูทูธด้วยเหรอวะ
มีสิก็กูลืมเอาเบ็ดมาไงกูเลยต้องใช้เบ็ดบลูทูธเนี่ยเห็นไหมหมุนอยู่เนี่ยเห็นไหม ไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะนายเนี่ยนี่มันต้องใช้เบ็ดแบบนี้ นี่ตีเป็นรู้จักเปล่าตีเป็น เหวี่ยงไปแล้วก็หมุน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 แล้วก็จะมีอะไรขึ้นมาคอยดูนะนี่ได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวว้าว <laughs> ปลาอะไรลอยมาวะเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะนี่ ปลาอะไรไม่รู้ทุกคนนะผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคือปลาอะไรเนี่ย เป็นปลามีเกล็ดนะครับผม อุ้ยปลาตัวเริ่มเลย วันนี้รับรองว่าเมียฉันจะต้องชอบแน่ๆเพราะว่าวันนี้ฉันตกปลาได้ลุงได้กี่ตัวแล้วครับอ๋อลุงก็ใช้เบ็ดบลูทูธเหมือนกันนะ <laughs> เห็นไหมสายไม่มี <laughs> ลุงแค่มาเอา feel เฉยๆอะหลานเอ้ย <laughs> แน่ๆทำเป็นยกทำเป็นยกทำเป็นหมุนนะฮะนี่คือเบ็ดบลูทูธนะฮะนี่ต้องเบ็ดอย่างเราเบ็ดบลูทูธนี่มันไม่ได้กินหรอกนะครับผมนี่ต้องเบ็ดแบบเรานี่นี่ตีปิ้นตีปิ้น หมุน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 ได้อะไรมาวะอุ้ยอุ้ยปลาปิรันย่าหรือเปล่าโอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ ปลาอะไรไม่รู้เหมือนปลาปิรันย่าเลยฮะคนโอ้โหปลาอะไรไม่รู้นะฮะโอ้โหมันเหมือน <laughs> จริงมันเหมือนปลาปิรันย่าเลยทุกคนนะเฮ้ยออกแนวน่ากลัวเนี่ยโอ้โห แต่ว่าน่าจะกินได้อยู่นะ <laughs> ผมเหวี่ยงเบ็ด5ทีได้ปลา5ตัวแล้วนะลุง อ๋อลุงยังไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ยนะดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อะไรฮะ โอ้ปลาเหมือนเป็นปลาทูฮะทุกคนมาแล้วมาแล้วปลาทูฮะใช่ไหมมันคล้ายๆปลาทูอยู่นะเนี่ยหน้างอคอหัก <laughs> ผมว่าชาติน่าจะมาทำเป็น อาชีพนักตกปลาแล้วแหละนะครับ <laughs> นักตกปลามืออาชีพอะไรแบบเนี้ยนะฮะนี่ โอ้ปลามาเป็นกอง <laughs> ดูดิโอ้โหหลายตัวแล้วนะทุกคน คืออันนี้ก็กินได้ทั้งหมู่บ้านนะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ไม่อยากได้ปลาแล้วว่าแจ็คอยากได้สมบัติเหรอแจ็คมานายลองมาใช้เบ็ดบลูทูธหน่อยดิได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจะตกให้นายดูนะ รับรองว่าได้ของดี แน่นอน
What the hell? Careful there, man.
อ้าวลุง <laughs> ลุงไปไหนอะ <laughs> ลุงบอกกูไม่ตกละ <laughs> เฮ้ย โอ้โหไอ้แจ็คมาทีเดียวได้อะไรวะเนี่ยมองไม่ออกเลย <laughs> ได้เป็นฮอทดอกทุกคน <laughs> ได้เป็นขนมปังฮอทดอกฮะตกปลาได้ขนมปังฮอทดอกโอ้ my god อ่ะตกอีกตกอีกเอาหมุนครับหมุนใหญ่เลยครับหมุนหมุน จังหวะนี้ดูซิว่าจะได้อะไร โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชาติ มันคืออะไรวะชาติ what เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ ได้อะไรวะ คืออะไรอะ ผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะครับมันเขียนว่า N R artifact คืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะมันดูเหมือนเป็นพวกของเอเลี่ยนอะไรประมาณนั้นอะเนี่ย มีสัญลักษณ์อะไรอยู่เห็นไหม เฮ้ย เอาว่า ตกปลาแต่ได้อะไรไม่รู้ฮะ ตกอีกตกอีกตกอีกเริ่มได้ของแปลกๆแล้วครับทุกคน เอาละครับเอาละครับ ของแปลกเริ่มมาของแปลกเริ่มมา ผมจำได้ว่าตอนที่อ้าวว้า ทุกคน ได้มีด ตกปลาได้มีดแล้วฟันตีนไอ้แจ็คด้วย <laughs> ไอ้แจ็คตีนขาดไปแล้ว โอ้ยไอ้ชาช่วยฉันทีถ้าโดนฟันแล้วว่ะ <laughs> ไอ้แจ็คโดนฟันตีนขาดไปแล้วทุกคน ตกปลาแต่ได้มีดฮะ แล้วดูมีดฟันตีนอยู่ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ อะตกปลาแต่ได้มีดสิครับ แล้วมันฟันเข้าตีนขาดเลยฮะ อะไรวะเนี่ย สารพัดสารเพ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว นั่นมันชุดเกาะไม่ใช่เหรอเกาะเพชรเจ็ดสีก็มาอะไรกันนี่เสื้อเกาะทุกคนเสื้อเกาะโอ้โหตกปลาได้เสื้อเกาะอะ <laughs> โอ้ <laughs> What อะไรวะเนี่ย อะ ได้แต่ของแปลกๆมานะทุกคน <laughs> จังหวะนี้ตกต่อไม่รอแล้วนะจะได้ปลาเต็มละทุกคนวันนี้จะได้กินปลากันแบบว่า เฮ้ย <laughs> What <laughs> เอ้ยได้ประตูรถยนต์มา <laughs> ตกปลาได้ประตูรถยนต์เอาดิ อะ เอาเข้าไปครับเป็นประตูสแตนเลสด้วยนะ <laughs> ตกปลาได้ประตูรถยนต์นะ เอาเรื่องจะชัด <laughs> เฮ้ยแจ็คทำไมนายได้แต่อะไรแปลกๆเลยอะ <laughs> จริงเนี่ยแจ็คได้แต่อะไรแปลกๆงั้นเลยเนี่ยครับผมอ่ะตกอีกตกอีกทำไมตกนานจังอะรอบเนี้ยอ่ะใส่หัวแล้วเริ่มใส่หัวแล้ว ดึงไม่ขึ้นนะว้าว <laughs> เดี๋ยวนะ วัด ได้แมวมาตัวนึงเอาแมวตกน้ำ แมวตกน้ำรีบช่วยแมวก่อน โอ้โห ตกปลาได้แมว วัด อะไรวะเนี่ย โอ้โหตกปลาได้แมวดำครับทุกคนเกิดอะไรขึ้น <laughs> แมวมาจากไหนเอางานเข้าเจ้าแจ็คเลยครับผม แล้วตกมาแบบนี้ต้องเลี้ยงนะฮะ แมวดำซะด้วยเนี่ยครับผมเอาเรื่องว่าแจ็ค <laughs> นายนี่ได้แต่อะไรแปลกๆนะแจ็คนะ3ตัวก็เต็มกระเป๋านะครับแปลกแปลกกว่านี้มีอีกไหมเฮ้ยมาอีกแล้ว <laughs> ไส้กรอกฮอทดอกมาอีกแล้วทุกคนจมน้ำมาแล้วนี่เห็นไหม ได้ฮอทดอกนะครับอะไรกันนี่ แสดงว่ามีคนกินไม่หมดแล้วก็แบบโยนทิ้งเหรอ มันถึงอยู่ตรงเนี้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าวโอ้ my god เดี๋ยวตกปลาในมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดไหม เฮ้ยสตาร์ทติดด้วย เอ้ยแจ็คเอ้ยชาติ เอ้ยในมอเตอร์ไซค์วะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ตกปลาในมอเตอร์ไซค์ครับผม What อะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยตอนนี้เริ่มไม่อยากได้ปลาแล้วนะเริ่มอยากได้อย่างอื่นนะ <laughs> ผมว่ายิ่งอยู่นานยิ่งมีอะไรแปลกๆมาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจังหวะนี้ ตกไปตกต่อตกต่อตกต่อ <laughs> อะไรนี่ มอเตอร์ไซค์มาเป็นคันๆเลยครับเหลือจะเชื่อทุกคน <laughs> มาดูรอบนี้ได้อะไรอะทุกคนนะ จังหวะนี้แจ็ค ว้าว <laughs> เดี๋ยว ได้อะไรมาเหมือนจะเป็นกัญชาเลยเนี่ยใบห้าแฉกเนี่ยกัญชาเลย <laughs> ตกปลาได้กัญชาครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าปลาอีก 2-3 ตัวสุดท้ายนี่ออกยากครับออกจากของนะจังหวะนี้ อะไรครับเนี่ย ตอนนี้เริ่มลุ้นแล้วอ้าวต่อไปครับถ้าได้ปลาตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเต็มกระเป๋าพอดีนะฮะ ดูซิว่ารอบนี้จะได้อะไรฮะทุกคน เอาโอ้โหดึงนานด้วยโอ้โหได้กัญชาอีกแล้ว <laughs> ได้กัญชามาเพิ่มเป็นอีกต้นหนึ่งเป็น2ต้นแล้ว <laughs> โอ้ยก็ เอาเข้าไป <laughs> โอเคปลาครบแล้วผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือตกมาได้มอไซค์นี่แหละโคตรเจ๋งเลยนะเดี๋ยวเราต้องเอา เราไม่เอาปลากลับบ้านแล้วเราเอาแมวกับรถจะกลับบ้านนะครับ <laughs> สิ่งที่ต้องเอากลับบ้านเลยก็คือแมวกับรถนะครับผมสำคัญที่สุดนะครับโอ้โหนายนี่มือแม่นจริงๆเจ้าแจ็ค <laughs> แจ็คนายสุดยอดมากว่ะตกปลาได้มอไซค์อ่ะเอาเรื่องมากแถมได้แมวไปเลี้ยงอีกนะครับเอาเรื่องจัดๆไปแจ็ค <coughs> ไปบ้านฉันดีกว่าไปเพื่อน ตามมาตามมาตามมา เอ๋ไปหัวแล้วมอเตอร์ไซค์อย่างซิ่งอ่ะหอยแจ็คอ่ะ <laughs> มอไซค์แบบ เหมือนเวสป้าครับแต่เป็น50 ซีซีนะครับผม ดูอย่างซิ่งอย่างซิ่ง ไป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  โคตรซิ่งอะทุกคน เสียงมันแว้นมากเลยอะ เราแมวกลับบ้านด้วยนะประเด็น เราต้องเลี้ยงแมวด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเองก็ได้นะแมวอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอา ข้าวให้มันกินนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน <laughs> ตกปลาได้แมวเลยเชื่อมากเนี่ย ไปไปเฮ้ยแจ็คบิดหน่อยดิ บิดหน่อยบิดหน่อย เล่นได้แค่นั้นเหรอวะ เหมือนฟากิโอมันจะได้แค่นั้นมั้งทุกคน ถ้าจำชื่อมอไซค์ไม่ผิดน่าจะฟากิโออะไรสักอย่างนึงอะ กราฟิโกอาคาฟิโออะไรสักอย่างเนี่ย FF นี่แหละนะครับ ไปไปไป โอเค โอเค เดี๋ยวแมวมาเลี้ยงเดี๋ยวแมวมาเลี้ยง <laughs> แล้วมึงจะบีบแต่ทำไมเนี่ยเอาดูมันดูมัน <laughs> เอาเฮ้ย ไหนน่ะรถใครอ่ะโอ้โห GT86 ซะด้วย ว้าวโคตรสวยเลยน้อยน่ะว่าแต่คันนี้รถใครเหรอทำไมมาจอดอยู่หน้าบ้านเราอ่ะแทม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  เซอร์ไพรส์ที่รักรถใหม่เขาเองอะอะไรนะน้อยหน่าออกรถใหม่เหรอโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนน้อยหน่าเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ได้อำใช่ไหมไม่ได้อำนี่รถใหม่เขาจริงๆตัวเองเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เองอ่ะเฮ้ยจริงดิโอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลยออก GT86 ซะด้วยนะครับผมถูกใจว่ะน้อยหน่าว่าแต่น้อยหน่าเอาเงินไหนไปออกอ่ะแม่ฉันก็ทำงานนะไม่ได้ขอตังค์ผัวไปวันๆฉันก็มีตังค์เก็บเหมือนกันรู้เปล่าเนาะไม่น่าถามเลย ว่าแต่เราไปซิ่งกันเถอะวันนี้ได้เลยกระโดดขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวน้อยหน่าพาไปซิ่งเองเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยหน่าขับด้วยเหรอ จะไหวไหมเนี่ยขึ้นมาเลยเดี๋ยวน้อยหน่าจะดริฟให้ดู